วันนี้นะคะผึ้งจะเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำนะคะ ขนมปังกรอบเนยกระเทียมมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ผึ้งมีเทคนิคในการทำให้ตัวขนมปังนะคะ กรอบนาน เก็บได้นานและที่สำคัญไม่เสียรูปรูปทรงยังสวยงามอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำขนมปังกรอบเนยกระเทียมได้เลยค่ะ ผึ้งจะใช้ขนมปังสำเร็จรูปนะคะ เป็นขนมปังเวียนนานะคะ มีขายที่บิ๊กซีแล้วก็แมคโครนะคะ ผึ้งชอบใช้ขนมปังนี้นะคะ เวลาตัดออกมาจะมีรูปทรงตามที่เราต้องการแบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะใช้ขนมปังแผ่นหรือว่าขนมปังกะโหลกก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะผึ้งจะตัดให้เป็นชิ้นๆนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการไม่ต้องหนามากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องบางจนเกินไป แนะนำให้ใช้มีดคมๆนะคะ จะตัดออกมาได้ง่ายค่ะ จากนั้นนำไปเรียงใส่ถาดนะคะ เพื่อนำไป ตากแดดหรือว่าผึ่งลมนะคะ ส่วนตัวกระเทียมผึ้งจะใช้กระเทียมจีนนะคะ แล้วให้ละเอียดเตรียมไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ผึ้งจะเอาไปขนมไปผึ่งลมหรือว่าตากแดดนะคะ การผึ่งลมหรือตากแดดจะช่วยทำให้ขนมปังนะคะ กรอบนานและที่สำคัญนะคะ เวลาเรานำไปอบมันจะได้ไม่เสียทรงเสียรูปนะคะ ส่วนตัวเนยนะคะ ผึ้งใช้เนยสดแท้รสเค็มนะคะ ในการทำเนยครั้งนี้นะคะ แล้วก็มีตัวน้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็มีตัวกระเทียมที่เราสับเตรียมไว้เป็นกระเทียมจีนนะคะ แล้วก็มีตัวพาสเล่แห้งนะคะ ถ้าไม่มีให้ใช้ออริกาโนหรือว่าผักชีไทยของเราก็ได้นะคะ เรามาดูวิธีการทำตัวเนยใส่น้ำตาลลงไปในเนยนะคะ จากนั้นก็ตีด้วยเครื่องตีนะคะ ผึ้งใช้ speed ต่ำสุดในการตีนะคะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ ตัวครีมมาจะเปลี่ยนจากสีเหลืองนะคะ ค่อยๆขาวเนียนขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ใช้เวลาในการตีประมาณ ห้า นาทีนะคะ ตีแค่ให้มันเข้ากันน้ำตาลยังไม่ละลายนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เอาตัวกระเทียมใส่ลงไป แล้วก็ตัวพาสเล่ใส่ลงไปผสมแบบนี้ แล้วก็คนผสมให้มันเข้ากัน ไม่ต้องคนนานนะคะ แค่ผสมให้มันเข้ากัน ก็จะได้ออกมาเป็นเนื้อครีมข้นๆแบบนี้นำตัวครีมนะคะ ไปทาลงบนตัวขนมปังนะคะ ปาดให้ทั่วขนมปังแผ่นขนมปัง ปาดไม่ต้องหนาหรือว่าบางจนเกินไปนะคะ พอประมาณค่ะ ปาดให้ทั่วชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เรียงใส่ถาดเตรียมที่จะนำไปอบกันนะคะ ตอนนี้นะคะผึ้งก็ทาเสร็จทุกชิ้นแล้วนะคะ แล้วผึ้งก็จะโรยด้วยตัวพาสเล่อีกทีหนึ่งนะคะ เพิ่มความสวยงาม เดี๋ยวผึ้งจะเตรียมนำไปอบกันนะคะ ส่วนตัวครีมถ้าใช้ไม่หมดนะคะ ใส่กระปุกแล้วก็นำไปแช่เย็นสามารถนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ผึ้งจะนำเข้าไปอบ ผึ้งจะอบอยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ เปิดไฟบนไฟล่าง สิบแปด นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ขนมของผึ้งก็ครบเวลาแล้วนะคะ ผึ้งจะอบให้มันมีสีเข้มหน่อยนะคะ ขนมมันจะได้กรอบนานเก็บได้นานนะคะ ขนมปังเนยกรอบกระเทียมนะคะ ของผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะตั้งพักให้มันเย็นตัวก่อนที่จะกลับเก็บใส่กล่องนะคะ นี่คือหน้าตาของตัวขนม ผึ้งจะอบให้ขนมมีสีเข้ม แล้วก็ตัวกระเทียมก็ออกเป็นสีเหลืองทองหน่อยนะคะ ขนมมันจะได้กรอบนานเก็บได้นานนะคะ พอเย็นตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะเก็บใส่กล่องแบบนี้นะคะ ผึ้งชอบทำเอาไว้ทานในรถมากๆนะคะ เวลารถติดนะคะ ไว้ทาน แก้เครียดรถติดได้นะคะเพื่อนๆ หรือว่าอาจจะทานตอนเที่ยงนะคะ ทานคู่กับเครื่องดื่มกาแฟหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ อร่อยมากๆ และที่สำคัญกรอบแล้วก็เก็บได้นานด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความกรอบของตัวขนมปังกันนะคะ ว่ากรอบขนาดไหนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ผึ้งก็ฝากกดติดตามช่องของผึ้งไว้ด้วยนะคะ สามารถสร้างเป็นอาชีพได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ